ตึ๊ดตึ๊ด
อา
ตึ๊ด
จ้ะ
ดึงออกทีนิดละนิดละหน่อยอะไรอย่างนี้
จ้ะ
กุยช่ายที่ตัดมาแล้วนะคะ จะยังไม่ส่งขายให้กับแม่ค้าค่ะ แต่ว่าจะนำมาทยอยส่งให้แต่ละบ้าน ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดกุยช่ายค่ะ คนงานก็จะเป็นผู้สูงอายุในชุมชนนี่แหละค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เรียกว่าการเตาะกุยช่าย นั่นก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาดกุยช่ายนั่นเองค่ะ กุยช่ายที่ทยอยส่งตามบ้านนะคะนี่แหละแม่แม่พ่อพ่อเขาก็จะมาเตาะก็คือการดึงพวกใบเหี่ยว ใบเหลืองออก และอย่างถ้ากรณีที่ปลายใบมันเป็นแบบนี้ล่ะแม่
ถ้ามันเป็นใบล่างเราก็ดึงออกไปเลย
ยังไงใบล่างก็ดึงออกแล้วถ้าปลายใบบนนะคะ
จ้ะ ถ้ามันปลายใบบนเราก็เด็ดได้
เด็ดออกนิดหน่อยอ๋อ
จ้ะ จ้ะ
ปกตินี่แม่รับที่เตาะกุยช่ายนี่เป็นอาชีพเสริมหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านเราปลูกไหมคะ
ไม่ได้ปลูก
บางทีก็ทำข้าวโพดทำอะไรกัน
ใช่ทำข้าวโพดปลูกพริกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันนี้ก็รับเตาะกุยช่ายมันแล้วมันเตาะไงแม่ไม่เห็นเตาะเลยดึงเอา
ใช่ นี่แหละ <laughs> เขาเรียกเตาะ
ดึงอย่างเงี้ยเหรอเรียกเตาะเหรอตอนแรกหนูนึกว่าต้องมาแบบมาตอกเป็นกำหรืออะไรอย่างงี้
เขา ใช่เขา <laughs>
เตาะก็คือเหมือนแบบว่าตึ๊ดตึ๊ด
อา
ตึ๊ด
จ้ะ
ดึงออกทีนิดละนิดละหน่อยอะไรอย่างงี้
จ้ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ใบเหลืองบนๆถ้ามันแห้งไปๆก็เด็ดออกนิดหน่อย
ใช่จ้ะ
โอเคแล้วเราต้องแยกเป็นยังไงให้เขาคะหมายถึงว่าพอเขามาเป็นมัดใหญ่ ๆ แบบเนี้ย
เราก็ทำเป็นมัดกิโล
อ๋อมัดเป็นมัดละ1 กิโลอ๋อนี่ไงเสร็จแล้ว
จ้ะนี่ เอ๊ะ
อ๋อสวยงาม
นี่ค่ะ
คือกุยช่ายที่ผ่านการเตาะแล้วก็จะมัดเป็นกำกลับไป เพียงแต่ว่าเป็นกำละ1 กิโลนะคะ แบบนี้ก็คือสวยงาม และงี้ก็คือเขาก็จะมารับอีกรอบนึงอย่างเงี้ยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
กุยช่ายที่ตัดใบขายนะคะ ก่อนที่จะนำไปขายเนี่ยก็จะต้องผ่านการเตาะหรือว่าเลือกใบเหี่ยวออกแบบนี้ เรียกว่าเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดก่อนที่จะส่งขายค่ะ อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ